สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์ม ที่พอจะได้เวลดีๆนะครับ อยู่ในถ้ำสีเขียวตรงนี้ครับ มีชื่อว่า <coughs> นี่ครับ อาวิแอน มาร์หรือเปล่า อ่านไม่ออกนะครับ แต่ว่านี่แหละครับอยู่ตรงนี้ จะออกไปฟาร์มมันจะมี ตัวใหญ่ได้ 2,000 กว่าเลยนะครับ นอกจากมา สายฟาร์มครับ สายฟาร์ม ถ้างั้นไม่ผ่านหรอก แม่โคตรโหด ตัวธรรมดายังโหดเลยครับ อ้าวนี่ปึ๊บ ตัวนี้ก็390ตกไป400ใช้เวลาแค่ไม่นานครับ 309 400 1,200แล้วตัวนี้ครับ ไข่มุกอวตารนี่ครับ ไม่เป็นไร ขอเรียกให้ข้า ขอเรียกให้ข้า ขอเรียกให้ข้าครับ 2,750 นิ่มๆครับ นี่ครับ แค่ตรงนี้ก็อยากกินนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ถูกใจอย่าลืม กดติดตาม Subscribe กับคน ชอบเกมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ